สวัสดีครับ ผมเพิร์ธครับ
สวัสดีครับผมชิม่อนครับ
ผมเพิร์ธครับรับบทเป็นกังหันครับ
แค่นี้ ผมชิม่อนครับเราเป็นสายลมครับ
กังหันก็เป็นเด็กบ้านรวยครับที่เอ่อรู้สึกขาดอะไรไปบางอย่างครับไม่ว่าจะ มีเงินเยอะเท่าไหร่ก็รู้สึกไม่ไม่พอสักทีหรือว่าไม่เติมเต็มอะไรสักอย่างนะจนมาเจอสายลมครับ
ครับส่วนสายลมนะครับผมก็ character เป็น เอ่อเรียกว่าเด็กสู้ชีวิต
อืม
ก็คือเป็นเด็กที่ต้องการตามหาความฝันตัวเอง
อ่า
จนได้มาเจอกับ
กังหัน
อืมกังหัน ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีนะครับต้องไปดูในเรื่องเอา
ครับผม มาพี่เริ่มก่อน
เอ่อสำหรับผมมองว่าไม่ยากมากครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยไกลตัวเท่าไหร่แล้วก็บวกกับว่าได้ partner ที่ดีครับ
อืม ของผมก็รู้สึกไม่ได้ยากขนาดนั้นครับเพราะว่ามันเคยมีประสบการณ์หรือว่าไปดึงจากคนรอบข้างที่เราเคยเห็นมาได้อะไรแบบนี้ครับแล้วก็ partner ที่ดีเหมือนกันนะ ผมว่าเขาเป็น partner ที่ดีที่สุดตั้งแต่ผมทำงานมาแล้วกันครับรู้สึกว่าสบายใจในการทำงานด้วยเพราะว่าเอ่อจับมือด้วยกันแล้วก็ไปด้วยกันครับไม่ว่าจะ scene ไหนมันก็เลยไม่ยากมันก็เลยผ่านไปได้เร็วฮะ
ใช่ครับ
แล้ว เป็นคนอะไรก็ได้เนี่ยมันก็เลยทำงานง่ายครับ
เป็นคน <laughs> เป็นคนที่อะไรก็ได้เหมือนกันแล้วก็แบบว่ามีอะไรเราก็จะเสนอกันแล้วก็คุยกันเอ้ยแชร์กันว่าเอ้ยแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืม
มากกว่า
<laughs> หล่อน่ารักมีเสน่ห์
อืม
นี่
หล่อเท่คูล ตื่นเต้นอะ
นี่เพลงเขาเพราะมากผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมฟังมาครับผมไม่เคยรู้สึกว่า ฟังแล้วว้าวกับใครฮะแต่ของพี่ชิม่อนเอ้ยอันนี้ว้าวจริงทั้งเนื้อร้องทั้งเมโลดี้มันดีมากๆครับชื่อเพลงว่า
สายลมครับคนละเพลงเดี่ยวแล้วก็มีเพลงคู่ด้วยครับ
อือฮึ
โอ้โหเพลงคู่ดีเพลงคู่น่ารักเนาะ
ดีครับ เพลงคู่น่ารักแล้วก็จะได้เห็นเพิร์ธกับพี่ชิม่อนร้องด้วยกันครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลยครับ
ครับ จริงๆก็ตื่นเต้นนะเพราะว่าผมไม่เคยอัดอัดร้องคู่กับใครครับนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ได้ได้ร้องคู่เพราะว่ามันนานๆทีจะมีเพลงคู่มาทีอะไรแบบนี้ฮะแล้วก็กับพี่ชิม่อนอะปกติร้องแค่อีเวนต์แต่ไม่เคยเข้าห้องอัดด้วยกัน
อืม
ก็ใหม่ดี
ไม่เคยเลยครับไม่เคยอัดเพลงเลยแต่วันนั้นแบบว่าตอนแรกก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆแต่ก็
อือฮึ
ผ่านมาได้
สุดยอด
สายครับ
ตื่นเช้าเอ่อสายครับ <laughs> เมื่อกี้ พะวงอะเขาไม่เช้าไม่ได้ยินเช้าก่อนตื่นสายครับ
อ๋อ สิบครับ
เออสิบโมงสิบโมงวันนี้
กาแฟครับ
กาแฟครับ
อเมริกาโน่ครับ
เหมือนกันครับ บุฟเฟ่
บุฟเฟ่ครับ
ฮะ ก็กินได้ครับถ้ามีคนชวนเลยฮะ
ก็ ก็กินได้เรื่อยๆครับ เสื้อยืด
เสื้อยืดครับ
มันสบาย
สบายเลยนะฮะถ้าอยู่บ้านก็เสื้อยืดเสื้อกล้ามเลยครับ
ภูเขาครับ
ภูเขาฮะ โอ้หลายที่จริงๆสวยหมดเลย
ผมให้อีตองครับ
อ่ะอีต่องเหมือนกันอีต่องแบบอืมเย็นทั้งปี
จริง หมาครับ
หมาครับผมแพ้แมวฮะจริงๆรักมันเหมือนกันฮะแต่เล่นไม่ได้ก็เลยเอาหมาดีกว่า
ผมเลี้ยงหมาอยู่แล้วครับแล้วก็แพ้แมวเหมือนกันครับแต่มีแมวด้วยนะเลี้ยงแมวด้วยแต่แพ้แมวแพ้หน้าตาครับ
<laughs> อะไรนี่
จริงๆคือแบบเราไม่รู้อะว่าแมวมันอารมณ์ไหนอะ
หน้าตา อ่ะ
อย่าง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 หมาเราจะรู้ไงว่าแบบอ่ะถ้ามันกระดิกหางเงี้ยแสดงว่ามันเอ่ออารมณ์ดีนะหรือว่าอะไรเงี้ยแต่แมว
อ่า หางตกนี่จะกัดละ
ไม่รู้เออแต่แมวคือไม่รู้ทำหน้าบึ้งตลอดเลย
อ่า
ใช่ครับคาดเดาไม่ได้
introvert ครับ
introvert ครับ
จีบก่อนครับ
เออโดนจีบแล้วกันครับ อ่ะ
ผมรู้สึกว่าชอบที่ไปจีบก่อนไม่ชอบโดนจีบ
ผมก็อยากจีบก่อนแต่จีบไม่เป็นแล้วครับก็เลยชอบโดนจีบมันรู้สึกดีเหมือนกันแบบเล่นๆตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเตง
เฮ้ย อันนี้ ใช่ป่ะ ใช่เลยเต็ง
เฮ้ย หวานเจี๊ยบ
วัน ครับผมก็ฝากซีรีส์หัวใจในสายลมด้วยนะครับ
ครับเป็น Just Romance นะครับผมทุกวันศุกร์นะครับเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้าครับ
ครับและย้อนหลังนะฮะสี่ทุ่มครึ่งนะครับทางวิวฮะ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ